มุ่งเน้นเกษตรอินทรีย์ เปลี่ยนวิถีชีวิต คิดอย่างคนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขอนำคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการทำเกษตรแบบฉลาดเลือก กับทรัพย์พัทลุงเกษตรอินทรีย์ โดยดีเจน้องหนุ่ม
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทาคา
กี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองเห็นข้าวออกรวงหน้ามองดุจแสงทองสีแห่งศรัทธา ที่มาได้ยม นฤมลนวลน้องบ้านนา ถึงจะสวยตามประสา ก็โสภาเหนือกว่านางใด ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองน้ำเปลี่ยมอยู่เต็มฝั่งคลองเช่นพี่รักน้องเปลี่ยมหรือไทย สะพานเชื่อมคลองเหมือนพี่กับน้องเชื่อมใจถึงอยู่แสนไกลแห่งไหน เชื่อมหัวใจให้สมปอง พี่เยือนถึงถิ่น น้องเอ๋ยอย่าหมิ่น น้ำใจเพื่อนใหม่จะมอง ขออยู่ขอตายจนวันสุดท้ายกับน้องให้ทุ่งรวงทองนี่เป็นเจ้าของเรือนตาย ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองแม้นหากขาดพี่ขาดน้องทุ่งรวงทองก็หมดความหมาย พี่มาจากกรุงไม้มุ่งมาหาเพื่อนตายรับปากรักพี่ได้ไหม โอ้ขวัญใจทุ่งรวงทอง พี่เยือนถึงถิ่น น้องเอ๋ยอย่าหมิ่น น้ำใจเพื่อนใหม่จะมอง ขออยู่ขอตายจนวันสุดท้าย กับน้องให้ทุ่งรวงทองนี่เป็นเจ้าของเรือนตาย ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองแม้นหากขาดพี่ขาดน้องทุ่งรวงทองก็หมดความหมาย ที่มาจากกรุงไม้มุ่งมาหาเพื่อนตายรับปากรักพี่ได้ไหม โอ้ขวัญใจทุ่งรวงทอง
สวัสดียินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการทำเกษตรแบบฉลาดเลือกกับสัพพัทลุงเกษตรอินทรีย์นะครับเราพบกันตรงนี้เป็นประจำทุกวันฟังกันแบบห้าไม้วันหยุดนะครับกับทางสถานีวิทยุ ต้นกล้าเรดิโอ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงและก็สามารถรับฟังพร้อมกันได้กับสถานีวิทยุประชาคมบ้านไส้ตออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบ สามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับตั้งแต่เวลาตีสิบเอ็ดจนถึงเวลาตีสิบสามกันเลยสองชั่วโมงต่อเนื่องนะครับกับรายการตรงนี้และก็ฝากไว้อีกหนึ่งเวลาหนึ่งคืนหนึ่งสถานีกับในส่วนของสถานีพัทลุงซิตี้เรดิโอ by ดี เจ ด็อกเตอร์สาวลำปำ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับเราฟังกันได้นะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาตีสิบสามจนถึงเวลาตีสิบห้ากันเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เวลานี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรายการกันได้กับในส่วนของไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ดี เจ น้องหนุ่ม Channel นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook ดี เจ น้องหนุ่มนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ของวิจิกาสุวรรณ Facebook ของวุฒิชัยพร้อมทองหรือว่า Facebook ของสัพพัทลุงกาเกษตรอินทรีย์สะดวกช่องทางไหนสะดวกเวลาใดนะครับวันนี้สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและก็ใครฟังกันอยู่ทางหน้าปัดวิทยุวิทยานะครับก็ส่งยิ้มเป็นกำลังใจผ่านมาทางหน้าปัดวิทยุกันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้จะเกิดว่ามีปัญหาเรื่องราวของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับวันนี้ร้านสัพพัทลุง เกษตรอินทรีย์เราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรแบบปลอดภัยแบบใส่ไส้ไร้สารพิษนะครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรปลอดภัยนะครับผู้บริโภคมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับร้านทรัพย์พัทลุงเกษตรอินทรีย์สายด่วนศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง หก ห้านะครับผมอ่ะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง หก ห้านะครับหรือว่าศูนย์ หก สี่ สอง สอง แปด สอง สอง เก้า สองนะครับศูนย์ หก สี่ สอง สอง แปด สอง สอง เก้า สอง พิเศษให้กับแฟนรายการทางไลฟ์สดกันด้วยนะครับฟังรายการแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับดีเจน้องหนุ่มด้วยนะครับ
มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้านแม้นใครเดินผ่าน เชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง ป้ายเขียน เอาไว้เขตปลอดคนลวง เจ้าบ้านยังนอนช้ำสวงถูกลวงดวงใจเป็นแผล มีป้ายเขียนไว้ที่เดียวที่นี่ เพราะโดนย่ำยีถูกชายขยี้รังแก ร้าวลง ว่าจาคำว่ารักแท้ จึงช้ำระกำย่ำแย่เป็นแผลร้าวรานดวงใจ ป้ายเขียนเอาไว้ใครก็อ่านออกแม้นใครคิดหลอก เชิญออกออกไปให้ไกล บ้านนี้ต้อนรับ เฉพาะคนที่จริงใจ ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้ที่รักฉันจริง หากแม้นมีใครมอบใจรักมัน ป้ายที่หน้าบ้านฉันจะถอดไปโยนทิ้ง มีไหม ชายใดที่ใจรักจริง ฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่ง รักจริงให้เขา คนเดียว
พิเศษให้กับแฟนรายการจากจังหวัดชุมพรด้วยนะครับขอบพระคุณกำลังใจจากแดนไกลนะครับแล้วก็พิเศษให้กับสาวสวยเมืองตุ่มกันด้วยสำหรับคุณสุจารีแจ่มจันทรากันด้วยนะครับคลังปุ๋ยบัวทิพย์ประจำจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ
เขียนเอาไว้ใครก็อ่านออกแม้นใครคิดหลอกเชิญออกออกไปให้ไกล บ้านนี้ต้อนรับ เฉพาะคนที่จริงใจ ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้ที่รักฉันจริง หากแม้นมีใครมอบใจรักมัน ป้ายที่หน้าบ้านฉันจะถอดไปโยนทิ้ง มีไหม ชายใดที่ใจรักจริง ฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่ง รักจริงให้เขา คนเดียว
อีกหนึ่งเสียงขับขานนะครับจากคัทริยามารสีกันด้วยนะครับเพลงเขตปลอดคนลวงเชียงใหม่ <laughs> ทีนี้ก็เหมือนกันเลยเขตปลอดดีปรีตายเขตปลอดอย่างโพเขตปลอดปามโพหรือว่าหลายๆคนบอกว่ามาที่น้องนุ่มแล้วเขตปลอดยาเคมีอันตรายเชื่อว่ามากันแล้วบ่ายใจนะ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 น้องนุ่มนะก็ขอบพระคุณกันด้วยนะครับสำหรับมิตรรักแฟนๆรายการกันด้วยนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับคุณแม่อาพรชนะพันธ์กันด้วยเชื่อว่ามีแรงจัดนะปรือไม่มีละแม่ได้เคยเติ้นไหม <laughs> กับโปรตีนว่าแม่โอกินร้อยปรือเคยเติ้นกับโปรตีนเติ้นนะครับผมเดี๋ยวตะวันเย็นแกงส้มลาวกันสักหม้อหนึ่งช่วงนี้ต้องขออภัยบรรดามิตรรักแฟนๆรายการกันกันนะพี่ปรานะสวัสดีทักทายกันด้วยนะครับสำหรับพี่ปรากันด้วยนะครับฟังรายการกันอยู่แถวขวนน้อยขวนแนดนะครับอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงกันด้วยนะครับผมพอดีรับประทานมังสวิรัติกินมังสวิรัติแปดวันวันนี้ได้วันที่สองแล้วนะครับผมได้พักบุงมาเลยแต่ว่าเช้าแล้วก็ได้อะไรเลยอะไรแต่ว่าเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดีแล้วก็เรานะเฮ็ดอย่างมีอยู่เลยนะครับเอาเฮ็ดเอาไปต้มแล้วก็พัดพักบุงแล้วแต่ว่าเจ้านะครับผมขอบพระคุณแล้วแต่ว่าเลยคืนย่ำลูกแตงเคยแม่ปอน <laughs> ว่าแรงออกไปโอ้ยแม่แซบอีลีเดอร์นะครับผม
เด้เจ๋งเออถ้ากูตายมึงไปงานกูกันนะโอ้
แล้วจอยเลยด้วยมึงอีตายเหรอวะปลื้อ
แล้วไม่รู้อีรถหรือแล้วนี่เตงกูฉีดยาวันละเจ็ดแปดต้นมึงวะโยโย่ดีปลีกระดอกหนาวใบกูดมดโคนก็หนาวยืนต้นใต้ลุยเม็ดนี่เตงโลเกลือก็นอนลงตัวก็จ้องดูเต็งโลกดาวเรืองก็เป็นรา ว่านก้าวก็อ้อยกินเม็ดมึงหวานแล้วก็ยังไม่ใจตกเหลาเหลานั่นเต็งมึงหวานหน้าก็ตายกันโดป้ามก็เรียงว่าตอกก็เลยนุ่มึงหวาน
ไม่มันปั่นปลื้อแหละนุ้ยมึงบอกมาเลยดิ
คือยังแต่ดอกเนี่ยไม่โลกนี่เต็งแล้วดอกโป้ตังเปหญ้าไก่ดอกเต็งกูคิดแต่เกมีก็ตาดำมันลิ้นปิงเลยมึงแหละ
ดีไอ้หนุ่ยมึงยังเชื่ออยู่เลยนายโยก็เลิกใจยาเคมีกันหมดแล้วก็ยังยาปลดสารพิษแล้วเชื่อเลยนอนแม่งเชื้อโรคเชื้อราหายหมดเลยไอ้หนุ่ยและที่ทำการเวลาฉีดไม่ต้องปิดมูกปิดปากอ่าไม่สั้นตกกากฉีดปุ๊บเก็บกินได้เลยไอ้หนุ่ยราคากระโทกนี่มึงไหวหนุ่ยที่ทำกันก็จัดอบรมไม่ฟรีสำหรับคนที่อยากเลิกจ่ายสารเคมีอันตรายและไอ้หนุ่ย
อ๋อจริงเหรอเต็งแล้วติดต่อได้ที่ไหนในแกบอกกันที
ก็ตีน้องนุ่มรันสับปัตลุงกระเทศอินทรีย์เลยนี่แหละ
อ๋อถ้าปนันกูน่าหยอดตายแล้วเต็งเออ
เออ
ทำเกษตรแบบฉลาดเลือกเลือกเกษตรปลอดสารพิษต้องทรัพย์พัทลุงเกษตรอินทรีย์
บ้านใครมีปัญหากลิ่นเหม็นจากกระบะทรายแมวลอยหึ่งไปทั่วบ้านบ้างครับฉีดสเปรย์ดับกลิ่นแล้วก็เอาไม่อยู่กลิ่นยังเหม็นอยู่ทั่วบ้านเลยใช่ไหมล่ะครับวันนี้ขอแนะนำแร่ดับกลิ่นทรายแมว My Cat ใช้ My Cat เพียง ห้า ช้อนโต๊ะผสมกับทรายแมว ห้าถึงสิบ ลิตรหลังจากใช้แล้ว สี่ถึงหก ชั่วโมงกลิ่นหายไปเลยครับที่สำคัญ My Cat ยังปลอดภัยต่อแมวและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับตั้งแต่ผมใช้ My Cat ที่บ้านผมก็แทบไม่มีกลิ่นจากกระบะทรายแมวเลยครับที่สำคัญหลังจากใช้แล้วสามารถเททิ้งลงชักโครกได้ใครที่เลี้ยงแมวและเจอปัญหากลิ่นเหม็นจากกระบะทรายแมวลอยหึ่งไปทั่วบ้านต้องนี่เลยครับ My Cat ใช้ดีและเห็นผลไวสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย My Cat ได้ที่ร้านซับพัทลุงเกษตรอินทรีย์ตั้งอยู่ในบขสพัทลุงหรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง หก ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เก้า หก สี่ หก ห้า หรือทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ เฮ้ยไม่ว่าจะเลี้ยงอะไรก็ขาดทุน
แอนโนพลัสช่วยได้
แล้วถ้าสัตว์ป่วยไม่แข็งแรงล่ะ
แอนโนพลัสช่วยได้นะ
กินเยอะแต่ไม่ยอมโต
แอนโนพลัสก็ช่วยได้
ไม่เป็นสัตว์ผสมติดยาก
แอนโนพลัสก็ช่วยได้อีก
กลิ่นก็เหม็นแมลงวันก็เยอะด้วยอ่ะ
แอนโนพลัสก็ช่วยได้อีกนั่นแหละ
โอ้โหช่วยได้หมดจริงเหรอ
ใช่แล้วเพราะแอนโนพลัสคุณค่าจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัตว์ทุกชนิดสามารถกินได้ทุกช่วงวัยอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์สำหรับสัตว์เช่นแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กช่วยกระตุ้นการกินอาหารเพิ่มการดูดซึมสารอาหารต่างๆส่งเสริมการเจริญเติบโตสร้างเนื้อนมไข่ได้อย่างสมบูรณ์ลดระยะเวลาการเลี้ยงประหยัดต้นทุนพัฒนาระบบสืบพันธุ์ช่วยให้ผสมติดง่ายสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์ได้อย่างดีเยี่ยมลดอาการท้องเสียแถมยังช่วยฆ่าเชื้อบริเวณพื้นคอกบริเวณฟาร์มและยังสามารถกำจัดกลิ่นเหม็นในบริเวณโดยรอบได้เป็นอย่างดีด้วยนะ
สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายแอนโนพลัสได้ที่ร้านซับพัทลุงเกษตรอินทรีย์ตั้งอยู่ในบขสพัทลุงหรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง หก ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เก้า หก สี่ หก ห้า และทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง
สะดวกช่องทางไหนก็ฝากเอาไว้ในอ้อมใจนะครับฝากเอาไว้สักห้องหัวใจหนึ่งกันนะครับเลี้ยงวัวเสตัวกับควักเสห้อง <laughs> สำหรับแอนโนพลัสนะครับวันนี้อยากจะเลี้ยงวัวแบบไร้กลิ่นนะครับอยากจะเลี้ยงวัวแบบปอชีนิ้วไปปุ๊บแล้วก็ส้มติดปั๊บกันเลยทีเดียวนะครับพอยานมปุ๊บแล้วก็ลบมาคึกกันปั๊บแล้วก็พอคึกปั๊บแล้วก็ส้มปุ๊บแล้วก็ติดปิ๊บกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ลองแลกกันได้สำหรับแอนโนพลัสของร้านสับพัทลุงกาเซตอินซีนะครับรับประกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของความสมบูรณ์พันธุ์นะครับวันนี้เราสามารถเริ่มต้นด้วยแอนโนพลัสเพียงซองเดียวนะครับขนาดหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งซองนะครับราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทไม่โอ้ยแม่โตกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแต่คุณภาพเกิน ราคาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสัตว์ตัวนี้น้องนุ่มบอกกันตรงนี้บอกกันดังๆนะครับว่าวันนี้แอนโนพลัสก็เราเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีส่วนของสารแรงเนื้อแดงไม่มีส่วนผสมของสารเคมีไอไรอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราได้มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราหยิบยกมาจากธรรมชาติคัดสรรมาพิเศษเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำครึ่งบกครึ่งน้ำวันนี้สามารถใช้แอนโนพลัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็การันตีผลการใช้กับสัตว์ทุกชนิดนะครับและแต่ว่าซื้อแฟนรายการเลี้ยงปลานะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดนะครับและก็เชียงว่า พอดีเลี้ยงอยู่สองแห่งอุตรดิตถ์แห่งหนึ่งและก็พิษณุโลกแห่งหนึ่งนะครับผมโทรมาเล่าให้ฟังด้วยความดีใจจังว่าและก่อนหน้านี้น้องนุ่มมีปัญหาเรื่องน้ำมันเปลี่ยนสีน้ำมันเปลี่ยนเขาเรียกว่าสีน้ำมันเปลี่ยนเนื่องจากฝนตกมั่งแดดออกมั่งปะเนี่ยสภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยสำหรับการเลี้ยงปลาถ้าปกติแล้วเนี่ยและแต่ก่อนต้องมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นก็คือปลาช็อกหรือว่าปลามันนกน้ำนะครับแต่วันนี้หลังจากที่ได้ใช้แอนโนพลัสของร้านสับพัทลุงกาเซตอินซีคือปลากาปลีกาเปล่าน้องนุ่มเออปลาไม่มีปัญหาปลามันกระดีกระดาและกาปลามันคือแบบว่ามันโตดีมันเป็นปกติมีตายมั่งน้องเออไม่ใช่ไม่ตายเลยนะเพราะว่าปันปรือปรือกับมันก็ต้องมีมั่งแหละนะน้องนะเอออีไม่ยกไอ้กวางว่าไม่ตายเลยก็ไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือปลาผีเนี่ยหลังจากที่จับไปแล้วน้องนุ่มเออเลี้ยงมาชายกันมาแค่อีข้าวสองปีกันแล้วไม่มีปัญหาเรื่องของปลาแตกไส้ไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าพอข้าบนว่าปลาไม่สวยและก็ที่สำคัญน้องนุ่มเออโรไม้กำไรมากกว่าเดิมเพราะว่าผีจับปลาได้เร็วขึ้นน้องนาปลาตัวสม่ำเสมอโตเร็วโตดีแข็งแรงและก็ไม่ต้องเน้นเรื่องของการใช้ยาแล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของอากาศไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของอาหารนะครับแต่วันนี้ปลากองผีไม่เคยเจ็บไม่เคยไข้ไม่เคยป่วยมีมั่งเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่า no problem น้องนัวข้อประชัยแอนโนพลัสลายน้ำเล็กน้อยนะครับสมกับน้ำเล็กน้อยโดยใช้อัตราปริมาณการใช้ดังต่อไปนี้นะครับผมแอนโนพลัสหนึ่งช้อนโตนะครับแอนโนพลัสหนึ่งช้อนโตลายน้ำเล็กน้อยแล้วการหลังจากนั้นเราผสมกับ ลายน้ำเล็กน้อยแล้วก็เอาไปคลุกไอ้ข้าวกับอาหารนะครับและกันหลังจากนั้นพอมันข้าวกับอาหารเป็นที่เรียบร้อยเรียบเรเรไรนะครับปัญหาของมันก็คือ ไม่ใช่ปัญหาของมันพ้นที่ได้ก็คือปลาก็เราจะโตเร็วปลาก็เราจะโตดีนะปลาก็เราก็จะหมดปัญหาการเลี้ยงเลี้ยงปลาได้ง่ายขึ้นด้วยแอนโนพลัสก็รันสับปัทลุงกาเซตอินซี